สี่ สาม สอง หนึ่งไปเลย
พวกพี่ไปไกลได้เลยครับ ผมไม่รีบครับ
เดินสบายๆครับ ชิวๆ
<laughs>
ในสุดก็มาจนได้
แฟนดอมฮะขณะนี้ผมอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เนี่ยมีธุระสำคัญตั้งแต่ตีสี่ครับผม กับงาน Jujutsu Kaisen Run in Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานวิ่งปราบมารครั้งแรกของประเทศไทยดูบรรยากาศงานตอนนี้ โอ้โห นี่ขนาดตีสี่นะ ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะฮะ สว่างไสวมากขนาดนี้นะครับ ซึ่งตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับพอดีนอนสี่ทุ่มนะครับ ตื่นแต่ตีสามนะครับ หน้าตา fresh มากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับบรรยากาศทั้งหมดภายในงานเป็นยังไงกันบ้างครับผมสิบสองกิโลได้ออกสตาร์ทแล้วครับ เพราะเขาต้องวิ่งทั้งหมดสองรอบตรงนี้นะครับ ทางทีมงานเขาส่งมาให้ผมวิ่งหกกิโล เดี๋ยวผมเตรียมตัวกันก่อนนะครับผมนี่ผมเอาโทรุมาวิ่งด้วยนะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้วิ่งแล้ว
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเลย
โอ้ยเอาแล้ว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  ถ้าวิ่งเรานี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายนะครับ วิ่งหนีซอมบี้วิ่งสุดๆครับเราไม่เอาอันดับอยู่แล้ว <coughs> ไหวไม่ได้กู <coughs> แค่ก้าวแรก ก็อ้วกแตกแล้วแผนล่มหมดเราเน้นเดินต่อเนื่องแล้วกันนะครับผม เราก็จะ สังเกตเห็นนะครับ คนเดินวิ่งนำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆนั่นไงนำไปอีกคนแล้ว ไม่เป็นไรครับ วิ่งนำไปเลยครับพี่ๆผมไม่รีบเหยาะๆเลยกันเหยาะๆกัน เอาแล้วเริ่มมีทางลัดแล้วฮะ เริ่มมีทางลัดแล้วโอ้พระสงฆ์เราพาตัวเองเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เราโบกแท็กซี่ไปเส้นชัยเหมือนมิสเตอร์บีนได้ไหม ผมเห็นแพนด้าวิ่งผ่านไป ตรงนู้นฮะตรงนู้น จะเน้นจังหวะนี้ เดินชมนกชมไม้ชมคนที่วิ่งนำหน้าเราไปทีละคน ทีละคน ทีละคนอิ่มเอิบแล้วครับอิ่มจนจุกเลยตั้งแต่กิโลเมตรแรกที่วิ่งโอ้โห เดินล้วนๆเลยมั้งอีกห้าโลเนี่ยคุณผู้ชมครับ งานวิ่งปราบมารมันก็ต้องมีการปราบมารเกิดขึ้นครับพี่ๆสแกนตรงนี้เพื่อปราบมารอ่ะเดี๋ยวสแกนดู หนึ่งกิโลเมตรแรกผ่านไป สำหรับตอนนี้ผมว่าเขาจัดกิจกรรมวิ่งโดยธีมจูจูไคเซ็นอย่างนี้ก็เหมาะสมดีครับ เป็นการผจญภัยแล้วก็พาแฟนดอมได้ออกกำลังกายไปด้วย แต่ถ้าจะให้เหมาะกับธีมจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้พาพวกเราไปนวดนะครับผม ชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้ว ยิวยิสูคลายเส้นนะครับ คลายเส้นครับ พาแฟนดอมนะครับ วิ่งเสร็จแล้วไปคลายเส้นด้วย หักศอกแล้วครับผมบรืนไม่มีแรงวิ่งแต่ยังมีแรงเล่นมุกโธ่จุดสแกนมาอีกหนึ่งแล้วครับ มาฮิโตะใช่ไหมมีน้ำหน่อย ได้น้ำจากเมื่อกี้นี้มาก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นมานิดหนึ่งไปต่อครึ่งทางแล้วทุกคน โอ้โห มีการให้กำลังใจด้วยนะครับปรบมือกันกวักไขว่นะครับ จากคนกลุ่มนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ เป็นไงบ้างฮะ
ดีครับผม สู้ๆนะครับ
ครับวิ่งนานยังฮะเนี่ย
วิ่งมาหลายปีแล้วครับ
อ๋อสำหรับพี่นี้เป็นไงบ้างฮะ
เดินสบายๆครับ ชิวๆ
<laughs> เดินชิวมากนะครับ ตอนนี้หกโมงแล้ว
สู้ๆครับ
ครับผม
ไปครับด้วยกันครับ
ครับ ความล้ำของกรุงเทพมหานคร ห้ามขับขี่บนทางเท้า มีกล้อง เอ ไอ ตรวจจับ นี่สุดยอด ไหนกล้อง เอ ไอ ฮะ ไหนกล้อง เอ ไอ อยู่ถึงตรงนี้แล้ว ไปต่อครับไปต่อ เป็นไงโทรุเหนื่อยไหม ร้านนี้สงสัยแฟนคลับนูโวครับ ของเขาคางคกล่าเริงเลย นี่ ใบไม้ล่าเริงเลยฮั่นแน่ผ่านไป สี่ กิโลเมตร กับที่สแกนปราบมารอีกตรงหนึ่งครับ นี่เลยสแกนเลย นี่ป๊าบเรียบร้อย มีลุงคนเดิม คอยบริการเพลงระหว่างวิ่งให้กับเรา ดื่มอีกสักแก้วหนึ่งของโจอี้บอยแหม่คนอื่นจะขึ้นนกแอร์ การบินไทย แอร์เอเชียอะไรช่างคุณครับ ผมนั่งนครชัยแอร์ก็พอแล้ว ไปได้ครับ กิโลเมตรที่ห้าแล้วครับ วิ่งเหนื่อยเป็นไงล่ะเสียงแก่ทีเดียวต้นไม้เยอะมาก ค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียว รณรงค์ให้กรุงเทพปลูกต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ ทั่วทุกหัวระแหงครับ จะได้สดชื่นทั่วกัน จ้าเอ๋ตึกช้าง นู่นเขาเขียนตรงนู้น หก กิโลเมตรครับทุกคน อีกประมาณห้าสิบเก้าสู่เส้นชัยครับ เดินไปเรื่อยๆ ต้อนรับอย่างเนืองแน่น
เก่งมากเก่งมาก
ใจดีมากครับ มีเกลือแร่ มีผ้าเย็น แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ ขอบคุณด้อมมิวสิกด้วยนะครับ ด้อมมิวมิว วู้ อุปการะคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ ทางนู้นก็มีข้าวมีอะไรกันนะฮะ ขอบคุณ จริงๆนะฮะ หกโลเหนื่อยมาก เดินถึงเส้นชัยอย่างสวัสดิภาพครับผมแฟนดอมครับ นี่ เลนส์สวยมากวิสกินสีสดมากดู อู้ นะครับนี่แหละฮะ กิจกรรมงานวิ่งของผมครั้งแรกในชีวิตของผมวันนี้นะครับเรียกได้ว่าทุลักทุเลกันพอสมควรนะครับ เดินตั้งแต่กิโลแรกยันกิโลสุดท้ายก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆทีมงานด้านหลังด้วยครับที่ support ให้ตลอดปีหน้าเขาอาจจะจัดนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับติดตามทางแฟนเพจของงานนะครับ Jujutsu Kaisen Run in Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือ Japan Anime Movie Thailand นะครับก็ต้องขอบพระคุณทาง Japan Anime Movie Thailand หรือ แจม นะครับที่ จัดกิจกรรมนี้นะครับให้พวกเราได้เข้าร่วมกันสนุกสนุกนะครับผมวิ่งปราบมารกันอย่างนี้สิ่งที่ได้นะครับเยอะแยะมากมายรายทางกันเลยทีเดียวตั้งแต่ ทิวทัศน์ที่ผมไม่เคยเห็นเพราะเอาจริงๆคือผมไม่ได้ตื่นโต้รุ่งอย่างนี้มานานแล้วมิตรภาพรายทางนะครับที่มีอย่างล้นหลามเลยนะครับ cheer up อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงนะครับแว่นดำที่เปิดเพลงนะครับผมเป็น backup เป็น background เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็พี่ๆด้านหลังนะครับผมอีกจำนวน สามสี่ คนนะครับเมื่อกี้ ก็ต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับถ้าไม่มีพวกพี่นี่ไม่รู้ว่าผมจะเดินเส้นชัยตอนไหนนะอาจจะถึงสักประมาณเก้าโมงสิบโมงอย่างนี้ก็สนุกสนานมากครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม